ครับ สวัสดีครับ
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 สวัสดีนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับบ่ายๆแบบนี้นะครับ สาระดีๆนะครับ พาเพลินด้วยเขาเรียกว่าอะไรอะรอยยิ้มนะครับกับพวกเรา3คนอีกครั้งหนึ่งครับ
ฮะ
วันนี้นะครับผมปันปณธรครับ
ผมหยองลูกหยีครับ
ผมยอดนครนายกครับ
เขาบอกว่ารอยยิ้มของท่านคืองานของพวกเรา
ครับ
ใช่
แต่ถ้าท่านยิ้มยากความอดอยากก็จะอยู่กับพวกเราเนี่ยนะฮะ
โอ้โห
แน่นอนที่สุด
เรียกได้ว่าเปิดรายการมาให้ผู้ชมได้ขำกันเลยทีเดียวนะครับ
ท่านทุกข์เราทุกข์ด้วย
นะฮะ ท่านทุกข์เราทุกข์ด้วยนะครับ
ใช่
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ พี่น้องประชาชนมากมายเลยทีเดียวนะครับ เมื่อวานนี้เขาเรียกว่ากำลังใจให้กับพวกเราทั้ง3ท่านเนี่ยเยอะมากเลยทีเดียวครับกลับไปบ้านเนี่ยมีแต่คนถามหา
เยอะมาก ฮะ
ถามว่าช่องนี้ช่องสัญญาณเราช่องนี้เท่าไหร่
ก็ยังจะวันนี้ก็รับชมได้หลาย ๆ ที่แล้วหลาย
ครับ
ๆ สถานที่หลายๆจานนะฮะแต่ว่า
ครับ
PSI นี่น่าจะเป็นสักวันที่1น่าจะสมบูรณ์แล้ว
ใช่ใช่
ก็ยังไงก็แล้วแต่ฮะท่านผู้ชมชมพวกเราอยู่นะฮะก็ช่วยทักทายมาด้วยนะฮะเราจะได้รู้ว่ามาจากทางไหนกันบ้างที่ไหนดูเราอยู่บ้าง
ครับ ครับ
ทางไหนตรงนั้นเป็นยังไงบ้างตรงนั้นอากาศเป็นยังไงฝนตกไหมอย่างเมื่อวานนี้กันหน่ำโอ้โหฟ้ารั่วเลยผมไปชลบุรีไปงานวันเกิดของท่านสทอ้อมา
กระหน่ำเลยฮะ โอ้ ครับเป็นไงฮะ
เมื่อวานก็ไปพบปรากฏว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่เจอกันท่านสสมานิตท่านสสประมวล
อ๋อ
ท่านรองสาธิตปิติอะไรนะ
ครับ
ปิตุเตชะ
ปิตุเดชะ
ปิติเลยฮะ
พี่ตีของเรานะครับ
พี่ตีมาด้วยแล้วก็ปรากฏว่าได้คุยกันยาวเลย
ครับ
โอ้
ไม่ได้ไปไหนกันเลยเนื่องจากว่าฝน
นะครับ
คุยกันกลางฝนนะ
ไม่ให้ออก ฝนไม่ให้ออกอยู่ในร้านอยู่ใน
โหนึก
โอ้โห
ร้าน
ว่าคุยกันกลางฝน
นะฮะ
ส่วนผมกับนายยอดเมื่อวานเราก็เดินทางออกจากนี่กี่โมงครับนายยอดเมื่อวานนี้
ก็ออกจากนี่3 โมงกว่า
3 โมงกว่าเราถึงกี่โมงครับ
ไปถึงบ้าน4 ทุ่ม
ถึงบ้าน4 ทุ่ม
โอ้โหรถติดมาก
คือเมื่อวานนี้ต้องบอกว่ารถติดมากเลยที
รถติด
ฮะ
เดียวครับพี่
ติด
ฝนตก
หยองฮะ
ทุกคันเลยผมดูแล้วติดทุกคันเลยมี
ติดทุกคันเลยสตาร์ทเครื่อง
ดับอยู่2 คัน
ดับสองคันน้ำท่วมฮะ
โอ้
น้ำท่วม
จะบ้าเหรอ
เอ้า
แต่ระวังอุบัติเหตุด้วยนะครับเนื่องจากว่าขับรถขับราช่วงหน้า
ครับ
ครับ
ฝนอย่างนี้ต้องตรวจสภาพยวดยานพาหนะให้ดีเมื่อคืนผมขับจากชลบุรีมาผมวิ่งสาย
ครับ
อืม
เส้นบางนาตราดผมวิ่งขึ้นมา
ครับ
6-7 คันนะ
เป็นไง
ติดกันเลยฮะ
โอ้โห ชนกัน
จอดกินข้าวต้มกัน
ปะโถ
คือฝนมันตกฮะมันตกแรงมากจอดกินข้าวต้มก็ดีฮะพอฝนตกนี่ต้องจอดก่อนนะถ้าตกแรงๆอย่าฝ่าอย่าฝืน
อย่าไปฝืนมันอันตราย
เรียกได้ว่
แล้วก็
าเดินทางเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ
เราต้องระมัดระวังอ่ะ
ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับไม่ว่าจะสุขภาพร่างกายก็ดีนะครับก็
ฮะ
ดูแลร่างกายกันนะครับเพราะช่วงนี้เนี่ยเมื่อวานนี้เดินทางกลับจากสถานีไปก็ไปเรียนต่อที่ธรรมศาสตร์
โอ้
นะฮะเพื่อนๆในห้องในคลาสเรียนกันนี่ก็ไม่สบายค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
เยอะเยอะมาก
เลิก
นะครับก็ฝากไว้นิดนึงนะครับช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับนายยอดเป็นไงฮะ
เยอะมาก ครับ
ตอนนี้ก็ขอฝากถึงพี่น้องประชาชน
มีอะไรจะฝาก ครับ
ไม่ว่าจะเป็นกรรมการชุมชนไม่ว่าจะเป็นอสมอพปร
ฮะ ครับ
ช่วงฝนตกนี่ช่วยเหลือกันหน่อยครับ
ช่วยเหลือกันหน่อยฮะ
เพราะเมื่อวานผมฟังข่าวและดูข่าวทหารเสนารักษ์
สถานที่น่ารักเหรอฮะ
ครับออกไปช่วยเหลือประชาชน
พี่ยอดดูมาใช่ไหม ไปช่วยออกไปช่วยเหลือประชาชน
ไปช่วยเหลือประชาชนเอายาแก้น้ำกัดเท้าไปแจก
ครับ
นี่แหละคืนความสุข
แก้ฉี่หนูไปแจก
โอ้โห
นี่เลยทหารนะฮะคืนความสุขให้กับประชาชนผมก็
ครับ
คืนความสุขเหรอฮะ
เมื่อวานผมก็ดูข่าวเมื่อวันที่26นะฮะก็ทหาร
อือหือ
เป็นไงครับ
บกนะครับก็ได้คืนความสุขให้กับทหารอากาศ
ฮะมัน
ที่ร้านคลองเพลงปทุมธานีครับ
ที่ไหน
จริงๆเขามีความคืนความสุขให้พี่น้องประชาชนเนี่ยฮะ
อืม
อันนี้คืนความสุขกันเองกันเลยฮะทหารบกก็บูฮะทหาร
เป็นยังไงครับ ครับ อ้าว
อืม
อากาศน่วมครับ
อ๋อ
เป็นคลิปที่กำลังอื้อฉาวอยู่ในขณะนี้เลยนะฮะอัน
คือซ้อม
ครับ
นี้ก็ต้องฝากผู้หลักผู้ใหญ่กำลังสอบสวนกันอยู่
ซ้อมซ้อม เขาซ้อมเขาซ้อม
อ๋อเขาซ้อมเขาซ้อม
เขาว่ากันว่าเนื่องจากว่าทหารบกนายหนึ่ง
ครับ
ได้เข้าไปทานอาหารในร้านของเพลง
อืม
อืม
แล้วก็ไปดูดบุหรี่ในห้องแอร์
อืม
ครับ
ใช่
เสร็จปุ๊บทหารอากาศที่เป็น สารวัตรทหารเนี่ย
ครับดูแลอยู่
ก็เป็นการดูแลอยู่ก็เลยเข้าไปบอกเตือนว่าพี่ครับสูบไม่ได้นะมันห้องแอร์
อืม อืม
เกรงใจคนอื่นเขาบ้าง
ครับ
ก็เกิดมีปากเสียงกัน
อืม
อืม
ทีนี้ว่านายทหารคนนั้นนายทหารบกก็กลับไปยกพวกมาอีก20คนครับ
อืม โอ้โห
โอ้โห
20คนจับเลยเขาว่ากันว่านะฮะจริงหรือไม่เขาบอกว่าในคลิปนี้แพร่มาบอกว่ามีการจับสารวัตรทหารอากาศนี่ล็อกกุญแจแล้วก็ลุมอัด
ครับ
ครับ
อืม
น่วมไปตามๆกันตอนนี้ก็ผู้หลักผู้ใหญ่รับทราบหมดแล้ว
อืม
นะฮะ
ก็เรียกได้ว่าก็ต้องตรวจสอบกันไปนะครับ
ต้องตรวจสอบ
บางครั้งจะทำอะไรมันต้องคิดบ้าง
นะฮะ อืม
ไม่ใช่ว่าจะไปเอาว่าเออไปเห็นมันอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็ใช้กำลังเขาเลยมันไม่ได้มันไม่ได้
เป็นข่าวที่ทีมงานไม่ให้เราพูด
ใช่
ไม่ได้เขียนไม่ให้เราพูดแต่เราก็จะพูดเพราะเราเห็นแล้วตอนนี้อีโบลาบุกไทยแล้วนะครับ
โอ้โห
อีโบลา
มันมายังไงมันมายังไง
นอกจากนี้เนี่ยนะครับ
มันมีแต่ต่างประเทศนะที่ตอนเนี้ย
อ๋อนี่อีโบลา
ฮะ
เอาประเด็นนี้ก่อนครับเป็นยังไงฮะอีโบลา
อ่า
บุกประเทศไทยแล้ว
มาบุกไทยแล้วเหรอครับ
มาบุกถึงสมุทรสาครนะที่โรงพยาบาลฮะ
ครับ
มัน
ล่าในห้องน้ำเลยอีโบ
มาทางเรือเปล่า
อีโบลาในห้องน้ำเป็นคลิปที่กำลังอื้อฉาวอยู่ในขณะนี้
โอ
ที่โรงพยาบาลใช่ไหมครับ
้ เข้าใจเข้าใจ
ครับผม
นะครับก็เรื่องนี้ก็ต้องตรวจสอบกันด้วยนะครับวันนี้
เข้าใจเข้าใจ
คุณปันช่วงแรกๆว่าไปก่อนอะไรนี่
นะครับก็ฝาก
แหม มาทั้งถุงน้ำเกลือเลยนะ
นะครับก็ฝากท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ SMS นะครับคุย
ฮะ
ครับ
เข้ามาร่วมรายการเราได้ร่วมแสดงความคิดเห็นได้นะครับ
ครับ
ทางที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้นะครับ
ครับผม
ไม่ว่าจะโทรมาเข้าร่วมรายการให้กำลังใจกับพวกเราก็ยินดี
รักทายพวกเราหรือว่าบอก
นะครับทักทายพวกเรานะครับ
แจ้งสถานที่ที่ท่านชมกันอยู่นะฮะ
และ และสำหรับบางท่านเนี่ยที่ยังไม่ทราบเรื่องช่องนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยยังเป็นปัญหากันอยู่มากเลยทีเดียวนะครับ
อือฮึ
ฮะ
ก็จะย้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะครับประชาสัมพันธ์ให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
ช่องทางการรับชมช่องฟ้าวันใหม่เนี่ยนะครับดูจากกล่อง ไดนาแซทเนี่ยนะครับช่อง
อ่า
212นะครับ
อืม
กล่อง PSI นะครับช่อง 210 211นะครับ
ครับ
อ๋อ
และกล่อง IPM นะครับช่อง63ครับกล่อง GMMZ นะครับ ช่อง246ด้วยกันนะครับ
ครับผมยังไงก็ช่วยบอกกันด้วยนะฮะใคร
นะฮะก็
บอกกันต่อไปได้
เพื่อนๆที่หาไม่เจอช่วยบอกเพื่อนด้วย
เออมันจะได้มาเจอพวกเราอ่ะไม่ใช่อะไร
ครับ ตอนนี้เทคโนโลยีเรียกได้ว่าเยอะทีเดียวมีไลน์ก็ส่งไลน์บอกกันนะครับมี
ส่งไลน์บอกกันฮะ
Facebook ก็อัพ Facebook ด้วย
ครับผม
นะครับเดี๋ยวซึ่งท้ายรายการเนี่ยเราก็จะมี Facebook ของพวกเราด้วยนะครับ
ฮะ
แต่ผม
Facebook ผมหาไม่ยากนะฮะ
นะ ครับก็
ไม่กล้าให้เขาส่งไลน์มาหาผม
ทำไมฮะ
คือส่งมาแล้วผมมองไม่เห็น
ก็เป็นปัญหาอีกปัญหาหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่
ครับผม
นะครับก็ประชาสัมพันธ์สักนิดนึงครับเรื่อง Facebook นะครับพอดีเจ้าหน้าที่น้องเขาก็กระซิบมาว่าประชาสัมพันธ์ได้เลยฮะพี่หยองครับ
ประชาสัมพันธ์ได้ของผมไม่มีอะไรฮะเข้า Google แล้วก็พิมพ์หยองลูกหยีเจอเลย
ครับ
<laughs> ไม่ยากเลยนะ
นะครับ ส่วนผมก็ตามชื่อจริงได้เลยนะครับปัณณธรกุดีรัตน์นะครับปัณณธรกุดีรัตน์นะครับ
อ่า
Facebook เราก็มีปัญหาอะไรนะครับหรือว่าอยากจะฝากข้อคิดเห็นอะไรข้อเสนอแนะอะไรก็
เสนอแนะมา
เสนอมาได้เลยนะครับผ่านทาง
ครับ
ของผมนี่ง่ายของคุณอีก
Facebook ก็ได้
ทำไมฮะ
ครับ
ไม่ต้องไปผ่านอะไรเลยกดมาเลย0863660908ตรงเป๊ะผมไม่ใช้ไลน์ไม่ใช้เม็ดเลยนะ
เบอร์
โอเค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 
ผมชอบตรงๆครับ
โอ้โหนี่นะ ครับเอาละครับวันนี้เรามีข่าวคราวมากมายเลยทีเดียวนะครับที่จะ
เป็นยังไงบ้างฮะ
ให้พี่น้องประชาชนของเราเนี่ยได้คลายเครียดกันยามบ่ายครับ
ข้าวอะไรข้าวเป็ดหรือข้าวไก่
ข่าววันนี้เรื่องโพลครับนายยอดครับพี่หยอง
เรา
อื
ครับ
ไปดูโพลกันหน่อย
ม
นะครับโพลเขาชี้ว่าอย่างนี้ฮะประชาชน
ฮะ
ว่าประชาชนเนี่ยรับได้นะครับหากครม.เนี่ยนะครับมีทหารเป็นรัฐมนตรีมากกว่าครึ่งครับ
เป็นยังไง ครับ อือฮึ
ฮะ
วันนี้นะครับกรุงเทพโพลครับสำรวจความคิดเห็นประชาชนนะครับ
อืม ครับ
จากทุกภูมิภาคเลยทีเดียวนะครับเรื่องประชาชนอยากเห็นครม.ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ
ฮะ
ครับ
พบว่าประชาชนครับร้อยละ 78.6 นะครับ
อืม
เห็นด้วยที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นนะครับจะควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอีกตำแหน่งนะครับขณะที่ร้อยละ 14.3 นะครับ
ครับ
ไม่เห็นด้วยครับและขณะที่ร้อยละ 7.1 นะครับยังไม่แน่ใจนะครับเมื่อถามว่าเห็นด้วยหรือไม่นะครับหากครม.ชุดใหม่นี้นะครับจะมีทหารเป็นรัฐมนตรีมากกว่าครึ่งนะครับ
อืม
ร้อยละ 65.7 เลยทีเดียวนะครับบอกว่าเห็นด้วยนะครับซึ่งในจำนวนนี้เนี่ยร้อยละ
จุดสอง
47.2 นะครับให้เหตุผลว่าเพราะทหารเป็นกลางไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดนะครับ
ครับ
ในขณะที่ร้อยละ 18.5 เนี่ยให้เหตุผลว่าเพราะผู้นำเป็นทหารครม.ก็ควรมีทหารมากกว่านะครับ
อ๋อ สำหรับความคิดเห็นต่อข้อคำถามที่ว่าเห็นด้วยหรือไม่ที่จะให้ทหารทำหน้าที่ในกระทรวงที่เกี่ยวกับความมั่นคงเพียงกระทรวงเดียวอย่างเดียว
ครับ
ร้อยละ 68.4 บอกว่าเห็นด้วย
อืม
ในขณะเดียวกันร้อยละ 27.5 บอกว่าไม่เห็นด้วย และ 144.1 บอกว่าไม่แน่ใจ ส่วนคำถาม ส่วนความคิดเห็นต่อคำถามที่ว่าการบริหารประเทศเพื่อการปฏิรูปและลดการความขัดแย้งในสังคมปัจจุบันเนี่ยนะครับ
ครับ
จำเป็นหรือไม่ที่จะให้ทหารเนี่ยไปอยู่กระทรวงต่างๆหลายๆกระทรวง ร้อยละ 47.8 บอกว่า เห็นว่าจำเป็นนะครับ แต่อีก 47.0 เห็นว่าไม่จำเป็นร้อยละ 5.2 บอกว่าไม่แน่ใจนะครับ สุดท้ายก็เมื่อถามถึงเรื่อง ประชาชนอยากจะให้รัฐบาล
ครับ
ของท่านประยุทธ์เนี่ยนะฮะ
ครับ
อืมครับผม
แก้ไขปัญหาอะไรเป็นอันดับแรกๆของรัฐบาลหลังจากจัดตั้งเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ครับ
ปัญหาค่าครองชีพ
อือหือ
ครับ
ข้าวของแพงเนี่ยนะครับเป็นอันดับที่1เลยและร้อยละ
ครับ
64.6 เนี่ยฮะรองลงมานี่ก็คือปัญหาทุจริตคอร์รัปชัน
อืม
อัน
โอ้
ครับ
นี้สำคัญมากนี่สำคัญมากร้อยละ
อันนี้หนัก
51.4 เนี่ยฮะปัญหาสินค้าการเกษตรตกต่ำ
ครับ ก็เรียกได้ว่า <coughs> ประเด็นปัญหาเนี่ยที่พูดกันมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าครองชีพนะครับ
ฮะ
มันทุกอย่างหมดล่ะ
หรือว่าทุจริตคอร์รัปชันใช่ครับ
มัน
ผมว่ามันมีความสำคัญทั้งหมดเลยอันดับแรกที่มันมีปัญหาสำคัญอย่างยิ่งยวดเลยก็คือปัญหาการทุจริตการคอร์รัปชันเนี่ย
อืม ครับ เป็นไงครับ อืม
คนละอันนี้โอ้โ
เรื่องใหญ่นะครับเรื่อง
อัน
ห
นี้เนี่ย
นี้ก็สำคัญ
พี่หยอง
ใช่ใช่
ที่สุดเพราะว่ามันเป็นการบั่นทอน
ครับ
การพัฒนาและความเจริญของประเทศเลย
ครับ ก็เรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยสังคมเราเนี่ยนะครับมีความเหลื่อมล้ำนะครับทางเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมเนี่ย
ฮะ
ปัญหาหลักๆเลยก็คือปัญหาทุจริตคอร์รัปชันนั่นเอง
ใช่ฮะ
นะครับและซึ่ง
เพราะ เพราะไอ้ตรงนี้เลยมีปัญหาข้อนี้มันถึงได้แพงเจนหูชีของดีๆไม่น่าจะแพงของเหี่ยวๆแห้งๆโอ้ยมันแพงจะจนสิ้นดี
ครับ โอ้โห <laughs> ใช่
แล้ว
หมู
โอ้
ปัญหา
เห็ดเป็ดไก่ปูปลาดูสิปลาล้าก็ยังเสือกมาแพง
โอ้ เออ
พอแล้ว
มันฮะ
อ้าว
พอแล้ว
เรียกได้ว่าแต่งเป็นเพลงได้เลยทีเดียวนะครับ
แต่เป็นเพ
<laughs> มันแพงจริงๆอ่ะ
อ่า
ฮะแล้วก็ปัญหาสินค้าการเกษตรตกต่ำเนี่ยนี่ก็อันนี้ก็ต้องเห็นใจกันทั้งสองฝ่ายแหละฮะ
ครับ เป็นไงฮะ
พี่น้องชาวเกษตรกรเองก็ต้องเข้าใจว่าท่านทำอะไรกันอยู่ใช่ไหมฮะอย่างสวนยางเนี่ย
ครับ
เราต้องจะบอกว่ามันล้นตลาดจริงๆล้นตลาดเพราะ
ล้นตลาด
ครับ
ว่าตอนนี้ทั้งภาคเหนือเมื่อก่อนอาจจะมีเฉพาะภาคใต้นะวันนี้เราไปบึงกาฬ
ครับ
วันนี้เราไปหนองคายไปอุดรเราเห็นสวนยางทั้งนั้น
ครับ
อืม
เราไปพิษณุโลกไปเพชรบูรณ์เราเห็นสวนยางทั้งนั้นตะวัน
ครับ
ทั่วไปหมด
ออกก็สวนยางใต้ก็สวนยางภาคกลางก็สวนยางทีนี้มันก็เกิดการล้นตลาดเราจะให้รัฐบาลเนี่ยไปพยุงราคากันไม่ไหวหรอกครับ
ครับ
สมัยก่อนประเทศจีนก็ซื้อยางจากประเทศเรา
เราก็ต้อง ฮะ
แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ซื้อแล้ว
ทำไมอ่ะ
นะครับ
ของเขาปลูกแล้วอ่ะ
คือเมื่อก่อนนี่
เขาปลูกเองหมดแล้วอ่ะ
<coughs> ครับคือเมื่อก่อนเนี่ยประเทศจีนเขาช่วงพัฒนาเศรษฐกิจนะฮะพี่หยองก็จะมีการเรื่องใช้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องยางก็ดี
ฮะ
ครับ
นะครับเรื่องรถยนต์เรื่องรถต่างๆต้องใช้ยาง
ต้อง
ครับ
นะครับก็เลย
ใช้ยาง
สั่ง จากพวกเราเนี่ยจากประเทศของเราเนี่ยจำนวนมากเลยทีเดียว
จากประเทศไทย ครับผม
นะครับซึ่งปัญหานี้เนี่ยเชื่อว่ารัฐบาลของเราชุดใหม่เนี่ยก็ต้องดำเนินการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจต่างๆนะครับเพราะว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรยางพาราเนี่ยเป็นเศรษฐกิจหลักเป็นพืชเศรษฐกิจหลักเลยทีเดียวของประเทศเรา
ใช่ใช่
นะครับวันนี้ก็ต้องฝากนะครับคณะรัฐมนตรีนะครับชุดใหม่ชุดนี้นะครับให้ดูเรื่องปัญหาเศรษฐกิจต่างๆแล้วก็ไม่เพียงแค่พี่น้องชาวยางละครับไม่ว่าจะเป็นข้าวก็ดีข้าวโพดก็ดี
ก็ ฮะ นะ ฮะ ครับ
นะครับเรียกว่าพืชเศรษฐกิจทั้งนั้นแหละครับนะครับอีกทั้งพวกผลไม้ส่งออกของเรานี่เป็นประเทศที่ผลไม้เยอะจริงๆใช่ไหมฮะ
พืช ฮะตอนนี้มันก็ เราก็ต้องยอมรับว่าตกต่ำหลายอย่างอย่างลำไยอย่างเงี้ย
ครับ
ลำไยก็เหมือนกัน
โอ้โหทั้งเงาะอย่างเงี้ยต้องปล่อยต้องหาวิธีการว่าเราจะเก็บรักษายังไงให้มันได้ยืนยาวในขณะที่
ครับ
หน้าที่มันที่ไม่มีผลผลิตแต่ผลผลิตยังอยู่อะไรอย่างเงี้ยเราจะ
ให้ไปเก็บในโกดังข้าวเอาไหมฮะ
เดี๋ยวก็เน่าอีก
โอ้โห
แล้วผมเป็นห่วงตรงนี้อีกอย่างหนึ่ง
ฮะ
ครับ
ทุเรียน
ทุเรียนเป็นไงครับนายยอด
ทุเรียนฮะ
พอราคาดีหน่อยตัดขายกันไม่รู้ว่าอ่อนหรือแก่
ฮะ
ขายไปเสร็จแล้วส่งทุเรียนอ่อนไปเขาก็ส่งคืนมา
นั่นแหละครับ
ครับ
เนี่ยตรงนี้ต้องช่วยกันหน่อยนะครับอย่าเห็นแก่ได้
นะพี่น้องเกษตรกรก็ต้องดูคุณภาพด้วยนะฮะ
ดูคุณภาพด้วย
ใช่
ดูคุณภาพ
นะครับ
ต้อง
ด้วยนะฮะ
ส่วนเรื่องปัญหาค่าครองชีพเนี่ย
ดูด้วย
ฮะ
นะครับซึ่งเมื่อวานนี้ที่รัฐบาลได้ปรับลดนะครับเรื่องราคาน้ำมันเนี่ย
ฮะ โอ้โห
ก็เชื่อได้ว่าค่าครองชีพของพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับก็จะได้ลดลงตามลำดับอย่างแน่นอนอย่าง
ครับ
ใช่
น้อยๆเนี่ยค่าน้ำมันแล้วครับที่ลดลง
ลดลงแล้ว
ใช่ไหมครับ
ครับ
ทางอย่างน้อยๆก็ชัดเจนที่ทำให้เห็นแล้วคืนความสุขให้แน่ๆ1 บาทถึง4บาทเนี่ยนะฮะ
ครับ
โอ้โหมันไม่
แต่เมื่อวานเราให้ข่าวผิดไปนะเขาบอกว่าดีเซลนี่ไม่ได้ลดนะ
ครับ
ไม่ลด
ครับ
<coughs> ดีเซลไม่ได้นะ
นี่นะฮะ
ลดเฉพาะเบนซิน
<laughs> ลดเบนซิน
เบนซินโซฮอลไม่ได้ลด
<coughs> ฮะ
แต่ก็เรียกได้ว่าก็รับประโยชน์กันทั่วหน้านะครับเอาละครับมาดูถึงข่าวที่ว่าพูดถึงเรื่องน้ำมันแล้ว
ฮะ
ก็มาดูเรื่องข่าวน้ำมันกันต่อเลยแล้วกันนะครับ
ฮะ
ขณะนี้เนี่ยนะครับ ภายหลังจากที่ปตท.นี่นะครับ
ฮะ
หรือว่า บริษัทมหาชนจำกัดนะครับบางจากปิโตรเลียมเนี่ยประกาศ
อือฮึ ครับ
นะครับ ประกาศที่ว่าลดปรับราคาน้ำมันลงเนี่ยนะฮะมีคนนะครับแห่ไปเติมน้ำมันกัน
โอ้โห
ยาวเหยียดครับพี่หยองครับ
ยาวมาก
อันนี้นี่ไปธรรมดาไม่ได้เหรอ
โอ้ยาวเหยียดจริงๆนะครับทุกชนิดเลยน้ำมันเมื่อวานลด
นี่มันไปไอไปเติมน้ำมันไป
เมื่อวานนะฮะที่
โอ
ธรรมดาไม่ได้ต้อ้งแห่ไปด้วยเหรอ
ครับเอาไปดูที่อ่างทองสิครับเห็นได้ข่าวที่
อ่างทองนี่เมื่อวาน
อืม
อ่างทอง
นี้นะฮะถนนนะฮะถนนอ่างทองเส้นโพพยาเนี่ยชาว
ครับ
ครับ
บ้านได้แห่กันออกมานะฮะนำรถจักรยานยนต์นำรถยนต์นำถังแกลลอนออกมาเติมน้ำมันกันเพราะว่าน้ำมันลดวันแรกจริงๆเขากลัวว่าจะลดวันเดียว
อืม อ่างทองยังไม่เท่าไหร่
จริงๆ
เป็นไงฮะ
นครสวรรค์นี่อุตส่าห์เทน้ำในโอ่งทิ้งแบกโอ่งมาเลยนะ
ฮะ
นครสวรรค์นะฮะ
เอาโอ่งมาใส่น้ำมัน
โอ้โห นะครับในขณะที่โคราชก็เหมือนกันครับ
โคราชเป็นไงฮะ
เลย
โคราชก็เหมือนกันนะครับประชาชนนำน้ำมันเนี่ยเรียกได้ว่ามาเติมนำรถนะฮะเหมือนที่นายยอดว่าเมื่อวานนี้ครับ
อืม ใช่
อะไรนะฮะไล่น้ำมันเก่าออกก่อนนะฮะเอาใส่แกลลอนไว้ก่อนนะครับ
ใช่งั้นเดี๋ยวมันติดเชื้อแล้วมันจะแพง
นะครับคนโคราชเนี่ยเรียกได้ว่ามารอเติมน้ำมันกันตั้งแต่ตี
อืม
4:30เลยทีเดียว
โอ้โห
ครับ
นะครับโดยเฉพาะช่วง8 โมงเช้านะครับ
โอ
ฮะ
มีผู้นำรถ้เนี่ยมาเติมน้ำมันจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ คนที่น้ำมันที่เติมมากที่สุดก็คือแก๊สโซฮอล์ครับ
แก๊สโซฮอล์
95 นะครับ
95
91 นะ
ฮะ
ครับส่วนเมื่อวานนี้นักศึกษาต่างๆเหมือนกันครับปกติเนี่ยเขาขับรถไปโรงเรียนครับ
ฮะ
พี่หยองครับเขาเติมน้ำมันทีละ 50-60 เดี๋ยวนี้เขาเติมทีละ100
50 บาทเป็นไงฮะ
กว่าบาทครับเพราะอัดเต็มถังเลย
อัดเต็มถังเลยไม่แน่ใจว่าจะขึ้นเมื่อไหร่นะฮะ
นะฮะ เนี่ยฮะโอ้โหดูฮะจากในภาพดูเด็กนักเรียนนะฮะ
โอ้ดูภาพเลย ดู
เห็นไหม
เรียกได้ว่ารีบมาเติมน้ำมันเลยทีเดียวนะครับก็ต้องขอขอบคุณครับนโยบายดีแบบนี้นะครับ
ต้องขอขอบคุณนะ
ที่เรียกได้ว่าคืนความสุขให้พี่น้องประชาชนนะครับและเป็นใครไปไม่ได้แล้วครับหัวหน้ารัฐบาลชุดนี้
โอ้โห ครับผม
ลุงตู่ของเรา
เอาเมื่อกี้ลุงตู่กำลังท็อปฮิตฮะตอนนี้กระแส fever ที่สุด
นะครับ ท็อปฮิตครับลุงตู่ท็อปฮิตครับตอนนี้
เมื่อสักครู่ข้ามไปนิดนึงนะฮะผมลืมไปว่าโอ้โหตอนนี้เลขเด็ดลุงตู่นะสิ
ใช่
ครับ
ไม่ว่าลุงตู่จะทำอะไรเป็นเลขอะไรนี่
มาพูดกันสักนิดครับเรื่องนี้
ไม่ว่าลุงตู่จะทำอะไรจะเรียนรุ่นไหนจะเกิดพศอะไร
ใช่
ครับ
นั่งรถทะเบียนอะไรแม้แต่อายุของภรรยาของท่าน
ใช่
ครับ
แม้แต่ลุงตู่จะทำงานมารับราชการมากี่ปีโอ้โหหมดเลยอ่ะ
ตอนนี้
ตอนนี้หวยที่เป็นเลขเด็ดๆนี่คือเลขอะไรฮะ 29
ฮะเลขเด็ดก็คือ2992
ใช่
ก็คือนายกรัฐมนตรีคนที่29 นั่นเอง
คนที่ 29แล้วก็
อ่า
ครับ
ใช่
2112นี่มาจากอะไร
มาแรงเลยนะฮะช่วงนี้
2112มาจากอะไรฮะ
อะไรครับ
เป็นการตั้ง
พูดให้ดีๆนะฮะรายการเราแขวนอยู่บนเส้นได้นะครับพี่หยองฮะ
เอา มี29บางคนนี่นะฮะหวยนี่หมดท้องตลาดเลย
ใช่
ครับ
ลอตเตอรี่ไม่มี
ไม่มีนะ
ลอตเตอรี่ไม่มีเกี่ยวกับ29 92 21 12อะไรนี่นะแต่คอหวยเซียนหวยทั้งหลายนี่พยายามหาเลขที่มันเกี่ยวกับท่านประยุทธ์
โอ้โห
เกี่ยวกับท่านประยุทธ์ไม่ว่าจะเป็นเลข60อ่ะ
ครับ
ตอนมีเลข60มี2497อะไรพวกเนี้ย
ครับ
แล้ว
คือไม่ให้พลาดกันละ
ตัวนี้อีกตัวเนี่ยอย่าลืมนะ
ครับ
22
22 ทำไมฮะ
22 ทำไมฮะ
อ้าวนี่ไงนี่
ทำไมฮะ
มองข้าม22วันที่22
อ๋
โอ้
อ้าว
โอเค
อ
อย่ามองข้ามอย่ามองข้าม
เป็นอีกหนึ่งเลขเด็ดเลยทีเดียวจริงๆแล้ววันเปิดสถานีเราที่นี่ก็เอาไปซื้อได้นะครับ
อย่ามองข้าม
ฮะ
ใช่ไหมครับ
ใช่
นะฮะเดี๋ยวเราจบรายการนี้เราคงจะต้องไปหาจับจองกันบ้างนะครับสลากกินแบ่ง
ใช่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 แล้วก็ ถ้าหาเอาซื้อกันให้หมดนะสถานีเราเองก็หายไป99วันก็99สวยไหมก็ดูกันไป
เรียก นะครับ เมื่อกี้พูดกันถึงเรื่องน้ำมันนะครับก็มาพูดถึง
ครับ
ครับ
เรื่องหุ้นกันบ้าง
เรื่องหุ้นเป็นไงบ้างครับ
นะครับวันนี้เนี่ยเมื่อราคาน้ำมันนะครับปรับลดลงนะครับ
อืม
ดึงหุ้นปตท.เนี่ยร่วงยกกระดานเลยทีเดียวครับวันนี้
เหรอ
นะครับราคาน้ำมันปรับลดฮวบจากมติกบง.นะครับสั่งลดภาษีสรรพสามิตนะครับหรือว่ากองทุนน้ำมันนั่นเองนะครับทำเอานักลงทุนเนี่ยตื่นตระหนกเลยทีเดียวครับ
ฮะ
นายยอดครับพี่หยองครับดึงหุ้นกลุ่มปตท.ครับปิดตลาดเย็นวานนี้นะครับ28
อืม
สิงหาล่วงยกกระดานครับ
เป็นยังไงบ้างฮะ
หุ้น PTT นะครับลด ลดลงนะครับตกลง
ลดลงนะ
9 บาทเลยทีเดียวหรือ
โอ้
2.73% นะครับหุ้น
ฮะ
PTTEP นะครับลดลง 1 บาทหรือ 0.61% นะครับหุ้น PTTGC นะครับ
ครับ
ลดลง 1.25 หรือ 1.92% เลยนะครับส่วนหุ้น
ฮะ
TOP นะครับของบริษัทไทยออยล์เราเนี่ยนะฮะ
ครับ
ครับเป็นไงฮะ
ลดลง 0.25 บาทนะครับหรือ
อืม
0.48% เลยทีเดียวโอ้โห เรียกได้ว่าน้ำมันลดนะครับแต่ก็ดึงหุ้น
ดึงหุ้นลงไปด้วย
ราคาหุ้นลดลงมาด้วยนะครับ
<laughs> ก็มันเป็นผมคิดว่ามันเป็นการปรับโครงสร้างนะฮะ
มัน
ใช่
ครับ
เราต้องทนกันนิดนึงเนาะ
ใช่ใช่
มันก็จะเป็นกลไกเศรษฐกิจอย่างนี้นะฮะเป็นกลไกเศรษฐกิจสักนิดหนึ่งนะครับเรื่อง
ฮะมันเป็นคน ครับผม
demand supply ต่างๆนะครับเมื่อมี
ฮะ
แต่อะไร
การปรับโครงสร้างครับผม
อะไรมันก็ยังฮือฮาเท่านี้ไอ้เรื่องนี้ไม่ได้เห็นแล้วมันฮือฮา
เรื่องอะไรฮะ
พบกลุ่มเมฆคล้ายคลื่นยักษ์
พบโหน่ากลัวนะ
ที่ไหนครับนายยอด
ภาคใต้
คงดำ
ภาคใต้
ภาคใต้
แบบดำทำมึน
โอ้โห
วันที่
มาอย่าง
28 สิงหาคม 2527 นายสมยศ
ครับ
แย้มโอด
อืม
หัวหน้ากู้ภัยมูลนิธิประชา สันติสุข
ครับ
ของท่อม
อืม
บอกว่าเห็นคลื่นยักษ์มาอย่างนั้น
โอ้โห
ใหญ่โตมโหฬารไม่เคยเกิดมาก่อน
น่ากลัวฮะดูในภาพน่ากลัวมากฮะ
นั่นนะดูเห็นไหม
โอ้
โอ้โหนี่เราอยู่ตรงนั้นเราเห็นเราตกใจนะแต่ปรากฏว่าไม่ใช่คลื่นยักษ์นะมันเป็นเมฆฮะ
ครับ
มันเป็นเมฆ
เป็นเมฆที่รวมตัวแล้วดำขาวทะมึนแบบเมอมาแบบฟ้าหม่นนะ
ครับ
แต่มัน
ฟ้าหม่นผสมขาว
พอหันไปเห็นก็โอ้โหนี่มันอะไรตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเจอ
โอ้โห เห็นรูปแล้วนึกถึงหนังนะครับเมื่อไม่นานนี้เพิ่งไปดูในโรงนะครับเรื่องที่เป็นพายุเฮอริเคนพายุต่างๆ
ดูทีนะ
ฮะ
น่ากลัวครับ
โอ้โหน่า
นะฮะเราก็
นั่น
กลัวมาก
ต้องเขาเรียกว่าระมัดระวัง
แหละเห็นไหม
จะออกจากบ้านนี่ก็ต้องดู
อืม
ต้องเตรียมตัวให้พร้อมอะไรก็แล้วแต่
ฮะ
แล้วยิ่งถ้าเราเจอคลื่นแบบนี้เราไม่แน่ว่าข้างหน้าอะไรมันจะเกิดขึ้นกับเรา
ครับ อืม
ขับรถขับราควรระวังให้ดี
ครับ
ต้องตรวจดูให้เรียบร้อยก่อนจะออกจากบ้านมันพร้อมหรือยังยางเอ้ยเบรกเอ้ยอะไร
ครับ
ปัดน้ำฝนอะไรให้เรียบร้อยถ้าไปเจอสภาพอย่างนี้มันมืดหมดเราปัดน้ำฝนก็ใช้ไม่ได้อะไรก็ใช้ไม่ได้เสร็จครับ
ครับ ครับ ครับ
ฮะ
ก็เรียกได้ว่าเราก็ต้องคอยระมัดระวังกันนิดนึงนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินทางต่างๆอย่างที่นายยอดได้บอกใช่ไหมฮะพี่หยองครับ
ครับ
ครับฮะมันเกิด
อย่างที่เมื่อวานพี่หยองก็เดินทางไปชลบุรีไประยอง
ชลบุรีฮะ ก็
ใช่ไหมฮะหากว่าไม่ตรวจเช็คสภาพรถเนี่ยอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้
มีฝน ครับ ฝนตกเต็มพื้นที่นะฮะตอนนี้ต้องระมัดระวังตอนนี้พายุเข้าหลายวันนะแล้วก็ทางกรมอุตุได้บอกเตือนมาว่าหลายๆพื้นที่หลายๆจังหวัด
เต็มพื้นที่ครับ ครับ ครับ
อือหือ
นะฮะมีโอกาสน้ำท่วมฉับพลันได้
ครับ นะครับก็มีโอกาสน้ำท่วมเอาละครับช่วงนี้ก็พักเบรกกันสักครู่หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวกลับกันมาพบกันในช่วงที่2อีกสักครู่นึงครับ
นะ